สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชน กลุ่มสตรีทอผ้าบ้านทรายหมู่ที่ 2 นะคะ ดิฉันนางสาวพัชรินทร์ภูเทียมศรีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะ เข้ามาชมผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนะคะ เป็น ผ้ามัดหมี่ทอมือค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเรานะคะ คือผ้ามัดหมี่สีตะกอทอมือค่ะ จะมีขั้นตอนการทำยังไงนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาไปชมนะคะ วันนี้นะคะเราจะมีแม่ปราณีต้นเทียนนะคะ ที่เป็นประธานกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านทรายหมู่ที่2นะคะ ท่านจะมา เล่าประสบการณ์ แล้วก็ขั้นตอนการทำผ้ามัดหมี่ทอมือเนี่ยค่ะ ให้เราฟังนะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
ตอน เริ่มจากการทำมาตั้งแต่พ.ศ. 33 เมื่อก่อนนี้พอเลิกจากทำไร่ทำนาว่างแล้วก็จะมาหัดทอผ้าก็จะมีคนมาเที่ยวตามหมู่บ้านแล้วก็มาเห็น ก็มาขอซื้อไปใช้ทีนี้เขาก็เห็นว่าที่นี่ทำขายทำอะไรเราก็มีคนเข้ามาซื้อเรื่อยๆมีหน่วยราชการและหน่วยงานหลายๆหน่วยก็มาส่งเสริมพัฒนาการทอก็เริ่มจากดั้งเดิมก็ก่อนทอแค่ทอมืออย่างเดียวตอนนี้พัฒนาเป็นทอกี่กระตุกขึ้นมาก็จะคิดค้นลายใหม่ๆขึ้นมาพยายามหาลายใหม่ๆขึ้นมาลายไหนที่มันเข้าสู่สมัยใหม่สมัยสากลรุ่นใหม่ๆเราก็อยากปรับปรุงพัฒนาใหม่ๆอยากให้มีการตลาดไปไกลๆมีลายใหม่ๆขึ้นมากว่านี้เราจะได้มีการตลาดเยอะๆตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
หลังจากที่เราฟังประวัติมาจากแม่ปานีนะคะ เราก็จะมา ถามคุณพี่ลานีนะคะว่ามีแรงบันดาลใจในการสร้างลวดลายของผ้ายังไงบ้างนะคะคือ
สมัยก่อนนี้มันมีแต่ลายโบราณ แล้วทีนี้สมัยนี้มันพัฒนาไปแล้วเราก็ต้องการให้ลายมีสิ่งใหม่ ๆ เข้ามา พอภาครัฐมาพัฒนาและก็มาอุดหนุน เราก็สามารถที่จะทำสิ่งลายใหม่ ๆ ได้
ก็คือสีสันนี่คือจะแบบเป็นสีอ่อนๆอย่างนี้นะคะโทนพาสเทล
จากโทนสีพาสเทลเป็นสไลด์หลากสี
เพิ่มขึ้น
และทีนี้ก็สีหวานๆ
สีหวานๆเนาะวัยรุ่นจะชอบนะคะ ค่ จากที่เราสัมภาษณ์คุณแม่ปานีต้นเทียนนะคะ แล้วก็คุณป้าลานีนะคะถึงตรงนี้ค่ะเราก็มีกลุ่มตลาดเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้การทอผ้าของเราเนี่ยค่ะ ไม่ทันต่อความต้องการของตลาดนะคะ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีอะค่ะ ก็ได้ออกมาช่วยเหลือในกลุ่มนะคะ ในส่วนนี้ก็คือคณะวิทยาการจัดการนะคะ เข้ามาช่วยออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะ โดยการสร้างลายผ้าขึ้นมาใหม่นะคะ เพื่อให้ตอบโจทย์กับตลาด แล้วก็ความต้องการของลูกค้าที่มีเพิ่มขึ้นค่ะ ทางคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะคะ ก็ได้นำหม้อต้มสีปลอดสารพิษนะคะเข้ามาช่วยให้กลุ่มทอผ้าของเรานะคะ ได้รับความสะดวกสบาย แล้วก็ไม่ต้องรับมลพิษเพิ่มขึ้นนะคะ ขอขอบคุณคณะวิทยาการจัดการนะคะ ที่เข้ามาคิดค้นผลิตภัณฑ์ลายผ้าใหม่ๆนะคะ เพื่อตอบโจทย์กับการตลาดกับความต้องการของตลาดของทุกวันนี้นะคะ แล้วก็ ขอขอบคุณคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะคะ ที่ทำหม้อย้อมสีปลอดสารเคมีนะคะ มาให้กับสมาชิกในกลุ่มอะค่ะทำให้การใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตของสมาชิกในกลุ่มนะคะ ได้รับความปลอดภัยแล้วก็มีพัฒนาการด้านการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะคะ ที่เล็งเห็นถึงความต้องการของประชาชนนะคะ ก็ชาวบ้านก็คือมีความดีใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ กลุ่มสตรีทอผ้าบ้านทรายหมู่ที่ 2 ของเรานะคะ จะมีเพจเป็นผ้ามัดหมี่ทอมือลพบุรีนะคะ แม่ปานีต้นเทียนนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0896987784 หรือจะเป็น Line แอดก็ได้นะคะ แอดไลน์มาที่ NOK ขีดกลางแล้วก็ 7784 ค่ะ